คือคือผม คือในแผนของทาง BGRIM เนี่ยเขาจะมีลงทุนในโรงไฟฟ้าที่เกาหลีเป็นโรงลมทั้งหมด นะครับมีทั้งลมในชายฝั่งแล้วก็นอกชายฝั่งด้วยนะครับแต่ว่ากว่าที่โรงเขาจะขึ้นเนี่ยที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆนะไอ้โรงไอ้โรงไอ้โรงใหญ่ๆที่มันจะขึ้นเนี่ย
อืม
กว่าจะขึ้นแล้วรับรู้เต็มปีอาจจะต้องรอถึงปีสองเจ็ดสองแปดอะไรอะไรแถวๆนั้นเลยนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นผมเลยมองว่า BGRIM เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีปัจจัยกระตุ้นอะไรที่จะทำให้หุ้นขึ้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเน้นถือยาวๆแล้วก็มองว่าโรงไฟฟ้าที่เกาหลีที่เขากำลังพัฒนาอยู่เนี่ยน่าจะขึ้นได้ตามแผนเนี่ยก็เหมาะกับการลงทุนระยะยาวเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ BGRIM Power Maybank แนะนำซื้อถือหรือขายครับ
อ่าเป็นซื้อเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนาะปัจจัยเอ่อปัจจัยระยะสั้นมันยังไม่เอื้อเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเอ่อเลยไม่ได้เลือกเป็น Top Pick นะครับก็เป็นแต่ว่ายังเป็นซื้อ